สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 67 จ่อมื้อจ่อเว็นแล้วเด้อพี่น้อง จ่อมื้อจ่อเว็น มื้อเฮง มื้อปัง มื้อดัง มื้อรวยแล้วจ้า เป็นจังไดแน่นอ ฝันเด็ดฝันดีฝันดังบ่นอ ถ้าฝันใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังอย่าลืมเม้นใต้คลิปมาเว้ามาฝากมาต้อนแน่จ้า คลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขจากพุ้นละค่ะ อ.วัดป่าเนาะค่ะ ทางสายวัดป่าพุ้นละพี่น้อง เป็นเลขบอกบุญเด้อ เลขปู่ครูบาพะนะ เพิ่นได้ส่งมาเว้ามาฝากมาต้อนให้นะ สาวบ้านนามานั่งเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง งวดว่างหั้นเพิ่นให้มา ให้บนออกล่างพี่น้องจ้า 09 เพิ่นให้ฟันให้บนออกล่าง แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นออกเด้อค่ะ เพิ่นฟันให้วิ่งล่าง 0 ก็มา 0 อีหลีพี่น้อง เม็ดเดียว เลขวิ่งเพิ่นจับตาดีๆ ค่ะ สำหรับผู้ใดมักเลขแล่นเนาะ แต่ว่าผู้ใดสนใจอยากร่วมบุญ สาวบ้านนาปักเบอร์โทรเพิ่นให้เนาะค่ะ สามารถโทรหาเพิ่นได้โดยตรงเด้อค่ะ 0886250670 0886250670 เป็นเบอร์โทรทาง อ.สายวัดป่าพุ้นละค่ะ สายบุญ เอาพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ไป ไปเบิ่งตัวเลขที่เพิ่นส่งมาว่าเพิ่นส่งมาให้ตัวใดเนาะค่ะ สำหรับทางศิษย์วัดป่าเพิ่นก็ได้จ้ะ ไปเบิ่งค่ะ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 ไปพร้อมๆ กันเลยจ้า เนี่ยจ้ะ เพิ่นส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนา เดี๋ยวสิให้เบิ่งสถิติงวดก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ งวดก่อน อันนี้เป็นของงวดเก่าเด้อ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะเปรียบเทียบให้เบิ่งค่ะ งวดเก่ากับงวดใหม่เนาะ เพื่อการตัดสินใจจากการลงทุนจ้ะ เนี่ยค่ะ เพิ่นส่งมาให้เป็นตัวเลขบอกบุญเด้อครับ เพิ่นว่าเลขปู่ครูบา เลขติดบนนี่เพิ่นให้มี 7 มี 4 มี 3 จ้า สำหรับ 3 ตัว 731 741 ตัดให้เล่นก็คือ 31 41 71 ตัวกันคือ 37 และ 47 จ้า ผู้ใดอยากโทรหาเพิ่นได้โดยตรง สามารถโทรไปได้นี่เด้อ เบอร์โทรสาวบ้านนา เพิ่นเขียนมาให้พร้อม 0886250670 จ้า ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างเด้อค่ะ สร้างพระประธานอยู่ครับ ร่วมบุญด้วยเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากร่วมบุญสามารถโทรหาเพิ่นได้โดยตรง เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งนำจ้า ไปเบิ่งค่ะ ตามนี้เลยเด้อจ้า สถิติงวดเก่าสาวบ้านนาเขียนไว้ให้เปรียบเทียบจ้า สำหรับเลขงวดใหม่กะ นี่ล่ะค่ะ ที่เพิ่นวงกลมให้นี่คือเน้นๆ เด้อพี่น้อง งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 เลขติดบน มี 7 มี 4 มี 3 เด้อค่ะ เลขติดบนล่างมี 7 มี 4 มี 3 731 741 สำหรับ 2 ตัวตัดให้คือ 31 41 แล้วก็ 71 จ้ะ เพิ่นวงกลมให้แดงจึ่งคึ่งเลยพี่น้อง สำหรับตัวกัน เพิ่นให้ 37 กับ 47 เด้อค่ะ สำหรับเลขกัน กันไว้นะ กันเหนียวเด้อพี่น้อง กันไว้จักบาท 2 บาทจ้า ผู้ใดอยากโทรหาเพิ่นเนาะค่ะ หรืออยากร่วมบุญ สามารถโทรหาเพิ่นได้ที่ 0886250670 0670 088-625-0670 โทรหาตามนี้เลยจ้า เอาพี่น้อง คลิปนี้ผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กิ่งๆ เป็นกำลังใจนะคะ ผู้ใดร่วมบุญแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อพี่น้องจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ